ท่านผู้ชมคะกลับเข้าสู่รายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์นะฮะติดตามกันได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ บ่ายโมงครึ่งนะคะแล้วก็รายการของเรานะคะมีปัญหาลำบากเดือดร้อนพี่เกิดผลคะแจ้งได้ตลอดนะคะ
ใช่ครับ หมายเลขโทรศัพท์ 081-715-9551 ถึง 3 ครับ
ใช่แล้วค่ะแล้วก็มีท่านผู้ชมนะฮะแจ้งเข้ามาในรายการของเรานะฮะบอกว่าโดนหลอกโดนตำรวจหลอกพอบอกโดนตำรวจหลอกเราก็ตกใจเอ๊ะไม่ใช่แล้วนะคะถ้าโดนหลอกต้องโดนคนร้ายหรือว่ามิจฉาชีพหลอกมากกว่าก็เลยได้คุยในรายละเอียดแล้วก็ต้องเชิญมาคุยกันในรายการด้วยนะฮะก็คือทางคุณป้ามาฤดีโกไสยสุวรรณนะฮะสวัสดีค่ะคุณป้าค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะและในขณะเดียวกันเราก็ต้องเชิญตำรวจมาด้วยนะฮะก็เรียนเชิญทางท่านรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะพลตำรวจตรีศิริวัฒน์ดีพอค่ะสวัสดีค่ะท่านรองโฆษกค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ะ
ครับสวัสดีครับ
นะคะ เรื่องนี้ต้องคุยกันให้กระจ่างนะฮะคุณป้าคะคุณป้าบอกโดนคนที่เขาบอกว่าเขาเป็นตำรวจเหรอคะ
ค่ะ ตอนแรกเคสแรกนั้น
อ๋อนี่แสดงว่าโดนมากกว่า1เคส1 ครั้ง
ใช่ ใช่
อ่ะครั้งแรกโดนยังไงโดนหลอกยังไงคะ
โดนหลอกว่าจะให้เงินหมื่น
อ๋อแล้ว
วันเกิดเขา
วันเกิดเขาจะให้เรา 10,000 บาท
ใช่ค่ะ
อ่ะแล้วทำไมเขามาให้เงินเราล่ะคะ
ก็ไม่ทราบ เห็นเขาลงไปในเฟซอะนะ
อ๋อเห็นเขาลงในเฟซ
ใช่
เราก็เลยเข้าไปทักเขา
แล้วก็ เขาก็มีชื่อเสียงไง เราก็เชื่อ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
แล้วพอเราทักเข้าไปในเฟซเขาแล้วเขาว่ายังไงคะ
เขาบอกให้โอนเงินมา 650
เป็นค่าอะไรคะ
ไม่ทราบ <chuckles>
<laughs> แล้วคุณป้าโอนไหม
โอนค่ะ
โอนให้เขา650
ค่ะ
แล้วได้เงินหมื่นไหมคะ
ยังค่ะ
ยังไม่ได้
เขาบอกให้โอนอีก 3,600
แล้วคุณป้าโอนไหมคะ
ไม่โอนแล้วค่ะ
อ๋อแค่650ก็พอแล้ว
ค่ะ
แล้วตอนนั้นรู้ตัวไหมคะว่าสงสัยจะถูกหลอก
เพราะตอนหลังก็รู้ <chuckles> ค่ะ
ตอนหลังรู้ นะคะเอาละโดนจ่ายโดนหลอกให้จ่ายเงินไป650 บาท
ใช่
นี่คือครั้งที่หนึ่ง
ค่ะ
หมายความว่าคุณป้ามีครั้งที่สองด้วยเหรอคะ
ครั้งที่ 2 ก็คือมาเจออะไรนะ ศูนย์ช่วยเหลือนะ
อ๋อศูนย์รับแจ้งศูนย์ช่วยเหลือ
อืม
ของตำรวจเหรอคะหรือของหน่วยงานไหนคะ
<chuckles> ป้าคิดว่าเป็นตำรวจ แต่ไม่ทราบอืม
ป้าคิดว่าเป็นตำรวจ แล้วอยู่ใน Facebook เหรอคะ
ค่ะ
คุณป้าก็ทักไป
ใช่
แล้วคุณป้าตั้งใจจะทักไปบอกเขาว่ายังไงคะ
บอกเขาว่า อันเนี้ยมันปลอมนะ อันที่ป้าโดนน่ะ
อ๋อ ที่ป้าโดนหลอกว่าจะแจกเงินวันเกิด 10,000 บาท
ใช่ค่ะ
ป้าก็จะไปบอกที่เพจช่วยเหลือตรงนี้
ใช่
อ๋อแล้วพอป้าทักไปเขาบอกป้าว่ายังไงคะ
เขาบอกให้ป้าคุยกับทนาย
อ๋อคุยกับทนาย
ค่ะ
ค่ะแล้วมีทนายมาคุยไหมคะ
มีค่ะ
แล้วทางทนายเขาว่ายังไงคะ
เขาก็บอกว่าเดี๋ยวคุยกับไอทีนะ
ขอคุยกับไอทีก่อน
ให้ป้าติดต่อไปทางไอที
ค่ะแล้วพอได้คุยกับไอทีแล้วเป็นยังไงคะ
แล้วก็ ไอ้ที่บอกป้าจะเอาเงินคืนไหม ป้าก็บอกป้าไม่ได้อยากจะเอาเงินคืนนะเพียงแต่อยากจะแจ้ง
อยากจะเตือนภัย
ใช่อยากจะเตือนภัย
อ๋อค่ะ
เสร็จแล้ว เขาก็บอกว่า ถ้างั้นป้าจะได้เงินคืนนะ
เดี๋ยวป้าจะได้เงิน650 บาทคืนนะ
ค่ะ
แล้วยังไงต่อคะ
ป้าก็เชื่อเขา
ค่ะ
แล้วทนายก็บอกว่าทำตามเขาไป
ทำตาม
ทำตามเจ้าหน้าที่อ่ะ
แล้วทำตามยังไงคะที่เขาบอกว่าให้ทำตามเนี่ยค่ะ
เขาบอกให้โอนเงินไป 1,000 บาท
ป้าโอนไหมคะ
โอนค่ะ
เป็นค่าอะไรคะ 1,000 บาท
ก็ไม่ทราบเหมือนกัน
ไม่เป็นไรอ่ะป้าโอนไป 1,000 บาทแล้วเกิดอะไรขึ้นคะคุณป้า
ก็ ปรากฏว่ามันโอนมา1,100
ป้าโอนให้ป้าคืน 1,100
ใช่ค่ะ
อ้าวก็ได้กำไร100 บาทนะครับเพราะโอนไปแค่1,000
ยังสิ
เดียว
มันยังขาดทุนอีก 500 บาทนะ
ยังขาดยังขาด
อ๋อลืมไปแล้วป้าทำยังไงครับพอเขาโอนคืนมา
<laughs>
1,100 แล้ว
ก็ คิดในใจว่าไม่เอาแล้วแค่นั้นพอ
อ๋อค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะค่ะ
เสร็จแล้วทีนี้ก็ทนาย ไลน์มาอีกให้ทำตามเขา
ทนายไลน์มาอีกให้ทำตามเขาไม่ใช่ทนายเกิดผลแน่นอนนะคะแล้วยังไงคุณป้าทำตามไหมคะ
ก็ ทำ
ที่ทำเพราะ
เพราะว่าทนายบอกว่าเชื่อใจผม
แล้วพอทำแล้วเกิดอะไรขึ้นคะ
<laughs> ก็เขาบอกให้โอนไปอีก 5,690
แล้วป้าโอนไหมคะ 5,690 เริ่มเยอะแล้วนะคะ
โอนค่ะ
อ๋อป้าก็โอนไปแล้วเขาโอนคืนมาเท่าไหร่คะ
คราวนี้ก็ไม่โอนอ่ะ
อ้าว เขาไม่โอน
ใช่
แล้วป้าทำยังไงคะ
เขาบอกว่า เดี๋ยวก่อน เขาบอกว่าให้เชื่อใจเขาทนายน่ะ
ค่ะ
เสร็จแล้วเขาก็ให้โอนอีก
เท่าไหร่คะ
5,000 ท่านเหมือนเดิมค่ะ 5,000 กว่าบาท
5,690 บาทแล้วป้าโอนไหมคะ
เดี๋ยวตอนแรกเขาบอกให้โอน 1,000 ก่อนเนาะตอนแรก
ใช่แล้วได้คืนมา 1,100 เองคะ
ใช่ใช่
แล้วโอนไปอีก
เสร็จแล้ว
5,690
แล้วเขาบอกว่า
ก็ไม่ได้คืนแล้ว
ป้าจะได้อะไร แจ็คพอตอะไรอย่างนั้นอ่ะ
อ๋อ
เสร็จแล้วก็เขาบอกว่าป้าจะได้หลายแสนนะแต่ว่า ป้าต้องโอนอีก 50,000
อันนี้เราไปแจ้งเตือนไม่ใช่เหรอทำไมมันนำไปสู่เรื่องของการแจ็คพอตโชคดีกันได้ตกลงเราเข้าไปแจ้งเตือนหรือเราเข้าไปลุ้นโชคนี่
นั่นน่ะสิ
แล้วป้าโอนให้เขาอีก
<laughs> ตก
50,000 ไหมคะ
อีกห้าไม่โอนแล้วค่ะ
อ๋อค่ะ
ก็เป็นทั้งหมดก็10,000 กว่าเนาะ
แล้วก็เลยรู้ตัวว่าถูกหลอกแล้ว
ใช่
แจ้งความไหมคะค่ะ
แล้ว ยังแจ้งไม่เป็น <chuckles> ลืมไปเลยค่ะ1441อ่ะลืมไปเลย
อ๋อ ยังจำเบอร์ได้
แล้ว ก็โทรมาหารายการเนี่ยค่ะ
โทรมาที่สนามเป้าบรรเทาทุกข์
ใช่น้องเขาก็บอกว่า
มาเตือนภัยกัน
ใช่
นะแล้วขอโทษนะคุณป้าอยู่คนเดียวไหมที่บ้านหรือว่ามีลูกหลานอยู่ด้วย
มีค่ะ แต่ว่าส่วนมากจะอยู่กลางวันนี่เขาจะไปทำงานกันหมดไง
อ๋อเหตุเกิดกลางวัน
ค่ะ
อ๋อท่านรองโฆษกคะกรณีอย่างนี้มีบ่อยไหมคะ
มีเยอะครับ ต้องเรียนว่าสื่อสังคมออนไลน์เนี่ย จะใช้ชื่ออะไรรูปอะไรเครื่องหมายหน่วยงานไหน เขาใส่ได้หมด
ปลอมทั้งนั้นเลย
ใช่ครับรวมถึง ช็อตแรกที่คุณป้าโดน
ใช่
บุคคลที่เขาอ้างว่ามีชื่อเสียงเนี่ยเขาเอารูปมาใช้ใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็หลอกว่าจะแจกตังค์ใช่ไหมฮะแต่
อือฮึ
ใช่
ว่า จำเลยครับยุทธวิธีของมิจฉาชีพเนี่ยทำทุกอย่างให้เราโอนเงินไปให้เขาก่อน
ค่ะ
อืม
อย่างเงี้ยอยู่ๆบอกให้โอนไปก่อน650อันเนี้ยต้องเอ๊ะแล้วว่าเอ๊ะทำไมคุณจะแจกตังค์ฉันทำไมฉันต้องโอนให้คุณก่อน
อา
เขาบอกเขาจะคืนให้
อย่างเงี้ย
10,650
นั่นนะครับทำให้เราอยากได้เงินด้วยต้องขออนุญาตคุณป้านะฮะนี้เราก็โอนไปทีนี้พอไม่ได้ก็เห็นว่าจริงๆจะให้โอนอีกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะค่ะ ใช่ค่ะ
เนี่ยคุณป้าท่านก็มีภูมิคุ้มกันก็ไม่โอนละ <laughs> แต่เผอิญพอเดือดร้อนก็อยากจะให้เจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยช่วย
ใช่
ค่ะ
คุณป้าก็โชคร้ายไปหน่อยไปเจอเพจปลอมอีก
อืม
ใช่ไหมฮะเขาปลอมเนี่ยต้องเรียนท่านผู้ชมนะครับปลอมเอาหน้าผู้หลักผู้ใหญ่
ค่ะ อือฮึ
นะครับแล้วก็เอาโลโก้หน่วยงานมาใส่ให้มันดูน่าเชื่อถือ
ค่ะ
อย่างเงี้ยคุณป้า
อันนี้เขาเอารูปตำรวจด้วยใช่ไหมคะคุณป้าคะ
ครับ
ค่ะ
ก็เลยหลงเชื่อว่าเป็น
อืม
เจ้าที่จริงเป็นศูนย์ช่วยเหลือจริงๆของเป็นหน่วยงานของรัฐ
ค่ะ
ทีเนี้ยส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้แหละพอติดต่อไปแล้วปุ๊บเขาอุปโลกให้คุยกับทนายบ้างมีค่าดำเนินการบ้างถ้าอยากจะให้เร็วต้องมีค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นบางทีก็อาจจะพาไปเล่นการพนันออนไลน์ก็มีนะครับ
อืม อันนี้ใช่เลย
ครับเนี่ยหรือไม่ก็ขอข้อมูลส่วนบุคคลอะไรเนี่ยมันอยู่ประมาณนี้แหละ
มารู้ตอนหลัง
ค่ะ
ครับ
แล้วในกรณีนี้อะนะคะเราจะรู้ได้ยังไงว่าเพจที่เราไปขอความช่วยเหลือนะท่านผู้ชมอันนี้เพจตำรวจจริงหรือเพจหน่วยงานรัฐจริงๆอะคะท่านรองศิริวัฒน์คะ
มีมาก
ต้องเรียนอย่างนี้ครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่มีนโยบายแจ้งความร้องทุกข์หรือรับการช่วยเหลือให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนผ่าน Facebook เพราะอย่างที่ผมเรียนเนี่ยว่ามันปลอมเยอะ
ค่ะ
นะครับเมื่อพี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อนนะครับจากการถูกโกงหรือว่าถูกละเมิดในเรื่องคดีอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเนี่ยสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีนโยบายแจ้งความนะครับผ่านโทรศัพท์เมื่อกี้ที่คุณป้าพูดเลย 1441
ค่ะ เออ อันนี้คือทางโทรศัพท์ไม่ใช่ทางเฟซนะทางโทรศัพท์
ที่เดียวคือ 1441 ถ้าเป็นเว็บไซต์ Facebook เนี่ยยืนยันเรียนยืนยันเลยว่าไม่มีการรับแจ้งความผ่าน Facebook มีที่เดียวคือ www.thaipoliceonline.go.th
นี่เว็บไซต์
ที่เดียวนี่เว็บไซต์ที่เดียว
ค่ะ
ไม่มี Facebook เพราะนั้นถ้าท่านเจอ Facebook ปลอมครับไม่ว่าจะเอาหน้า ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้บริหารระดับสูงของสำนักงานแห่งชาติ
เอาหน้าท่านโฆษกศิริวัฒน์ขึ้นก็ปลอมอยู่ดี
ผมก็โดนครับก็มีหน้าผมเหมือนกันครับก็ปลอมหมดครับเรียนยืนยัน
อ๋อ ค่ะ เหรอคะท่านทนายเกิดผลก็เคยเจอเหมือนกันใช่ไหมคะ
โอ้เจอบ่อยครับ เคสแบบคุณป้านี่แหละครับ เจอเยอะก็ไม่ใช่ผมโดนหลอกนะ
ค่ะ
แล้วไม่ใช่ผมเป็นทนายความในเคสนั้นด้วยนะ คือจะมีพฤติการว่าไปร้อง เพจตำรวจนะครับตำรวจรับแจ้งออนไลน์
ค่ะ
แล้วตำรวจก็จะส่งสำนวนส่งเรื่องไปให้ทนายความดำเนินการให้โดยอ้างว่า ถ้าให้ตำรวจทำมันช้า
ค่ะ
ให้ทนายทำเร็วกว่าแบบนี้นะครับ
อ๋อ
ซึ่งตรงนี้อย่างที่ท่านรองบอกว่า ไม่ว่าจะเป็นยังไงกันแล้วแต่ถ้าเขาให้โอนเงิน
ค่ะ
ถ้าเขาให้โอนเงินก่อนเนี่ยส่วนใหญ่ มาแนวมิจฉาชีพ แต่ก็มีประเภทหนึ่งไม่ได้ให้โอนเงินก่อนนะ
อ๋อเหรอคะเขาทำยังไงคะ
เขาให้ทำหนังสือเอกสารมอบอำนาจให้เขาแล้ว มอบข้อมูลให้เขาหมดพอมอบให้คุณข้อมูลให้เขาหมดทั้งหนังสือมอบอำนาจสำเนาบัตรประชาชนทะเบียนบ้านเขาก็ขู่ ว่าเขาจะเอาไปดำเนินคดีกับคุณอย่างนั้นเขาคุณทำให้เขาเสียหาย
อ๋อนี่คือมาปรึกษากับท่านทนายเกิดผลอืม
คือ ใช่ครับมีทั้งรูปแบบให้โอนเงินก่อน
ค่ะ
กับ ขอเอกสารก่อนยังไม่ต้องโอนเงินมา
ค่ะ
และพอได้เอกสารก็ขอค่า ธรรมเนียมค่าใช้จ่ายต่างๆไม่ให้ก็จะดำเนินการขู่เรานะครับ
อือฮึ
สิ่งเหล่านี้ คือมันเป็นข่าวอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
แล้วก็ อาจจะเป็นเพราะว่าบางท่านเป็นผู้สูงอายุนะครับอาจจะตามข่าวสารไม่ทันนะครับ
ค่ะ
แต่มิจฉาชีพแบบนี้ท่านรองโฆษกพูดเมื่อสักครู่นะครับว่า มันแฝงมาเพราะฉะนั้น การแจ้งความให้อยากให้ไปแจ้งความในสน.ท้องที่
ค่ะ
นะครับถ้าสะดวกนะ
อืม ค่ะค่ะ
ถ้าไม่สะดวกก็1441ตามที่ว่านะครับ
ค่ะอย่างท่านรองศิริวัฒน์คะของคุณป้ามาฤดีเนี่ยถ้าคุณป้าไปแจ้งความหรือโทรแจ้ง1441เนี่ยมีโอกาสลุ้นได้เงินคืนบ้างไหมคะ
คือการได้เงินคืนของการแจ้งความคดีออนไลน์เนี่ยครับมีอยู่2อย่าง อย่างที่ 1คือการอายัดบัญชี
ค่ะ อือฮึ
นะครับต้องเรียนว่าปีที่แล้วเนี่ยเรามีกฎหมายตัวใหม่ฉบับใหม่คือพระราชกำหนดมาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
ค่ะ
อันนี้คือถ้าโทร 1441 เนี่ยตำรวจจะประสานธนาคารอายัดเบื้องต้น 72 ชั่วโมงอาจจะบัญชีธนาคารเพราะนั้นถ้าคุณป้ายิ่งโทรเร็วเนี่ยโอกาสที่ได้คืนเนี่ย
ค่ะ
แน่นอนอาจจะทัน นะครับ
โอ้
หนทางที่2ของการได้เงินคืนเนี่ยก็คือ จับโจร แล้วก็ทำการยึดอายัดทรัพย์ที่เขาไปโกงชาวบ้านอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมาคืน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันมีอยู่สองทางด้วยกัน
ค่ะ
แต่อย่างไรก็ดีเนี่ยเบื้องต้นสิ่งที่ทำได้เร็วที่สุดก็คือการแจ้งความ โดยเฉพาะ
อืม
1441 นะครับเดี๋ยวจบรายการคุณป้ารีบแจ้งเดี๋ยวผมนั่งกับคุณป้าช่วยแจ้งด้วย
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นะครับแล้วก็เดี๋ยวระบบมันจะทำงานของเขาเองมันเป็นการ
เดี๋ยวไม่งั้น ค่ะ
ดำเนินการตามระบบแจ้งความออนไลน์มีแอดมินมีอะไรคอยช่วยดูครับ
ท่านรองโฆษกต้องช่วยคุณป้านะเดี๋ยวคุณป้ากดใหม่ไปเจอมิจฉาชีพอีกรอบหนึ่งเป็นครั้งที่3ไม่ได้เลยแต่ว่ากรณีนี้เรามีวิธีการป้องกันไหมฮะท่านรองศิริวัฒน์ครับเพราะว่าโอ้โหก็มีโดนกันอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยค่ะ
ครับ คือจริงๆมีการเตือนมาตลอดนะครับ
ค่ะ
ก็อยากให้ตั้งสตินะครับไม่รีบไม่โอนไม่จ่าย
ค่ะ
นะครับก็ถ้ามีอะไรที่ก็แล้วแต่เกี่ยวกับออนไลน์ที่ ไอ้คุณโอนตังมาก่อน ไม่ต้องโอนถอยหลัง
อือฮึ
ถอยมาก้าวหนึ่งแล้วตั้งสติลองคิดดูสิว่าไอ้นี่มันจริงหรือเปล่า
ค่ะ
ทุกเรื่องนะครับเพราะมิจฉาชีพเนี่ยพยายามใช้กลอุบาย
อือฮึ
ยุทธวิธีสร้างนวัตกรรมแปลกๆใหม่ๆแต่หลักการคือโอนตังมาก่อน
นี่คือวิธีการทำงานของเขา
ครับ
มีบางบ้านนะท่านผู้ชมลูกหลานบอกว่ายังไงรู้ไหมฮะต้องโทรหาแม่ทุกเที่ยง แล้วถามแม่ว่าวันนี้มีใครโทรศัพท์มาประหลาดประหลาดไหม วันนี้โอนเงินให้ใครหรือยัง เพราะว่ากลัว เพราะว่าคุณแม่ก็มีเงินพอประมาณหนึ่งเหมือนกันนะถึงกรณีเช่นนี้ คุณพ่อคุณแม่หรือว่าผู้ใหญ่เขาควรใช้ลักษณะของ banking อะไรไหมฮะท่านรองโฆษกคะ
ถ้าให้ปลอดภัยเนี่ยก็คือไม่ควรใช้แต่อย่างว่าครับความสะดวกกับความปลอดภัย มันสวนทางกัน
หรือใช้แต่น้อยๆอย่าใส่เงินเยอะเหรอคะท่านรองคะ
ใช่
ถ้าได้ฮะคือถ้าถามผมนะ
ค่ะ
1จำกัดวงเงิน
อืม
หรือไม่2เนี่ยเปิดกระเป๋าตังค์อิเล็กทรอนิกส์เดี๋ยวนี้มีหลายค่าย
อ่า
wallet นะครับ
ค่ะค่ะ
แล้วเราอยากได้อะไรเราเอาเงินเติมเข้าไป
อันนี้มิจฉาชีพเอาไม่ได้ใช่ไหม
ซึ่ง
อ๋อ
คะ
ได้แค่เฉพาะที่เราเติมก็อย่าเติมมาก
ค่ะค่ะ
บังคับตัวเองว่าจะเกิน 3,000 บาท 2,000 บาทอะไรอย่างเงี้ยนะครับและที่สำคัญต้องติดตามข้อมูลข่าวสาร
อือฮึ
เนี่ยอย่างติดตามรายการเนี้ยเนี่ยทั้งท่านทนายเนี่ยทั้งสนามเป้ามานาทุก
สนามเป้าบรรเทาทุกข์
<laughs> ท่านจะรู้แล้วมีภูมิคุ้มกันแล้วถ้ามามุกนี้อ๋อนี่ก็ออกเตือนอยู่อะไรเงี้ย
ผมอยากจะเสริมนิดนึงนะครับ
ครับ
เชิญค่ะท่าน พี่เกิดผล
คือกรณีท่านรองพูดว่าเติมเงินเนี่ยมันยังไม่สามารถ save ได้เต็มที่นะ
อ่าฮะ
ผมเคยเจอไม่มีเงินเติมก็ไปเอาเงินสดผ่านตู้ ATM ให้เขาก็มี
พอโดนหลอก
ใช่ครับไม่มีเงินในบัญชีไม่มีเงินในบัญชีไม่มีเงินในบัญชี
อืม
ไม่มีเงินในแอป แต่ก็ไปหากู้หนี้ยืมสิน
อืม
เอาไปโอนให้คนร้ายก็มี
เพราะความกลัวใช่ไหมครับบางที
เพราะความกลัวเพราะความอยากได้ เพราะฉะนั้น ผมว่าในส่วนที่ผมจะเสริมก็คือ
ค่ะ
ตั้งสติแล้วก็โทรปรึกษาลูกหลานก่อนดีกว่าไหม
อ่า
โทรไปถามคือช้านิดนึงไม่ต้องห่วงแล้วว่ามันจะขาดโอกาส
ค่ะ
นะครับ บางคนโอ้กลัวเขาหลอกให้โอนทันทีต้องโอนเดี๋ยวนี้โอนนะไม่โอนคุณจะขาดโอกาสถึงไม่ได้เงินคืนแบบนี้
ค่ะ
เอา ตั้งสติแล้วโทรหาลูกหลาน
อือฮึ
เราปรึกษานิดนึงว่ามันน่าเชื่อถือไหมหรือฝากเป็นธุระโอนให้แม่โอนให้พ่อหน่อยได้ไหมเพราะว่าต่ออย่างที่ท่านรองพูดว่า
ค่ะ
เงินโอนเติมเงินเข้าไปในกระเป๋า มันก็ยังใช้วิธีในการหลอกให้เราไปเอาเงินสดเข้าบัญชีเลย ผมยังเคยเห็นมาแล้วครับแบบนี้
เวลาเรากลัวมากๆเราก็ทำตามเขาหมดอะนะฮะ
ใช่ครับเพราะฉะนั้น หาคนมาคอยตั้งสติ หาคนมาคอยเตือนสติ หาลูกหาหลานหรือเดินไปหาเพื่อนบ้านหรือใครก็ได้
ค่ะ
นะครับ ถ้าหลายคนมีความเห็นไม่แน่ใจ
ค่ะ
ก็อย่าเพิ่งทำอะไรแค่นั้นครับ
ท่านรองศิริวัฒน์คะถ้าเกิดมีคนโทรเข้ามาแล้วอ้างว่าเป็นตำรวจสอบสวนกลางนะเป็นตำรวจปราบปรามเป็น DSI เราจะรู้ได้ยังไงว่าอันนี้จริงหรือปลอมเพราะบางทีเราก็กลัวจริงๆอะค่ะ
คือมันเป็นหลักจิตวิทยาในการหลอกลวงอยู่แล้วอย่างที่ท่านทนายบอกเนี่ยโอเคเราไม่เติมหรือเราเติมเนี่ยแต่มันจะมีกลวิธีอีกเช่น
ค่ะ
ห้ามบอกใครนะ
อ่า
ถ้าบอกเนี่ย จะดำเนินคดีเลย
อืม
ทำให้เหยื่อเนี่ยตกใจ
ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นถ้ามีการขู่ลักษณะนี้จะอ้างเป็นหน่วยงานหรือว่าคุณมีความผิดมีความเกี่ยวข้องกับยาเสพติดการพนันหรืออะไรข้อหาแรงๆอ่ะนะไหมค้ามนุษย์หรือ
ค่ะค่ะ อ๋อ
บัญชีม้า อย่าไปเชื่อ ต้องเตือนอย่างนี้นะครับสติต้องมาก่อนอย่าไปเชื่อ
วางสายเลยได้ไหมวางสายใส่ได้ไหมแล้วจะโดนตำรวจจับทีหลังไหมคะ
คือต้องเข้าใจในสถานการณ์นั้นๆเนี่ยว่าคนเราเนี่ยอยู่ๆมีคนมาบอกมีเจ้าหน้าที่มาบอกว่าเรามี
ค่ะ วางไม่ลงอีก ความผิด
ทำความผิดอาญากฎหมายแบบจำคุกเยอะๆ
ค่ะ
เฮ้ยจะวางเลยเหรอหรืออะไรอย่างเงี้ย กลัวครับ
ไม่กล้าอีก
พอกลัวก็ต้องพยายามจิตวิทยาคนก็พยายามต่อสู้เฮ้ยไม่ใช่ฉันไม่ใช่ผมไม่ใช่ทำไงก็โอนตังมาให้ตรวจสอบสิอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ เราก็เลยอ่ะโอนก็โอนเพราะเราบริสุทธิ์ใจ
ใช่ครับ
ก็เลยตกเป็นเหยื่อนะต้องถามทางป้ามาฤดีถ้ามีคนโทรศัพท์มาอีกป้าคะวันนี้วันเกิดท่านรองโฆษกศิริวัฒน์
อืม
<laughs> ท่านตั้งใจจะทำบุญกับผู้สูงอายุท่านจะแจกรายละ 5,000 บาท20 ราย ใครที่ทักมาก่อนแชทมาท่านจะให้หรือโอนเงินยืนยันมาสัก100 บาทอะไรเงี้ยป้าเอาไหม
ไม่เอาแล้ว
เพราะอะไรคะ
<laughs> โดนแล้ว
อ๋อถ้าเกิดเขาเปลี่ยนเขานี่ไม่ใช่วันเกิดแล้ว นะเขาบอกว่านี่เดี๋ยวจะทำบุญในนามชื่อป้ามาฤดี 10,000 บาทสร้างโบสถ์ร่วมกันแต่ป้าโอนมา1,000 เดียวพอเดี๋ยวท่านรองศิริวัฒน์จะออก 9,000 โอนไหม
มีไม่โอน รู้ทันแล้วตอนนี้
<laughs> เราก็ดีใจนะที่คุณป้าบอกรู้ทันห้ามลืมนะคุณป้ารู้ทันตอนนี้เดินออกไปนอกห้องส่งห้ามลืมนะ
ห้ามลืม
นะคะต้องเป็นห่วงผู้หลักผู้ใหญ่นะฮะท้ายสุดตรงนี้ในนามสำนักงานตำรวจแห่งชาติท่านรองศิริวัฒน์ฝากกับพี่น้องประชาชนหน่อยค่ะ
ครับถ้ามีบุคคลใดนะครับโทรมาอ้างว่าเป็นเจ้าที่ของรัฐหน่วยงานรัฐและให้ท่านทำนู่นทำนี่โดยเฉพาะการโอนเงินอย่าไปทำครับขอชื่อนะครับสังกัดนะฮะแล้ววางสายขอเบอร์โทรกลับด้วยนะครับแล้วท่านโทรไปหาหน่วยงานที่เขาอ้างว่ามีบุคคลตัวตนนี้ชื่อจริงไหมและขอติดต่อแล้วก็บอกหน่วยงานเพราะว่าเนี่ยมาอ้างเอาเงินเอาทองหรือจะมานู่นนี่นั่นฉันทำความผิดอะไรจริงหรือไม่อย่างไร
ค่ะ
อันเนี้ยก็จะสามารถที่จะยืนยันได้ครับอันนี้น่าจะตรงที่สุด
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะใครที่ชมรายการอยู่นะฮะอย่าลืมฝากกดแชร์ด้วยถ้าชมผ่านทางออนไลน์นะหรือถ้าเกิดชมอยู่ทางททบ.5 ก็เล่าสู่กันฟังนะให้คุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ที่บ้านได้รู้ให้ลูกหลานได้ทราบนะจะได้เป็นการเตือนกันย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะท่านพลตำรวจตรีศิริวัฒน์ดีพอนะฮะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับครับ
ขอบคุณคุณป้ามาได้ดีด้วยนะคะคุณป้าค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ต่อไปนี้ไม่เจอมิจฉาชีพอีกแล้วค่ะ เจอแต่มิตรสหายดีๆนะคะเอาละค่ะท่านผู้ชมว่าเดี๋ยวช่วงหน้านะคะมาติดตามสนามเป้าบรรเทาทุกข์กันต่อค่ะ
ค่ะ
เป็นหนี้นอกระบบหาทางออกไม่ได้สนามเป้าบรรเทาทุกข์เปิดศูนย์ช่วยเหลือลูกหนี้และประชาชนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมจากหนี้นอกระบบติดต่อ 081-715-9551-3 ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามชมช่อง YouTube ONUMA Channel นะคะใครที่เคยเข้ามาชมแล้วยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันในช่อง ONUMA Channel ค่ะ